FC ปีใหม่ไมล์น้อยบอกเลยค่ะ ปี 2019 ใครกำลังตามหานะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะสำหรับสาวก Honda FC นะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีค่ะ ต้องบอกว่าคันนี้สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมหน้าน้องกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับใครที่กำลังอยากได้ Civic FC นะคะ วันนี้นุ้ยเอามาพร้อมเสิร์ฟให้แล้วค่ะ ได้สีดำสวยๆ แบบนี้และที่สำคัญจัดทรงให้ลูกค้าเรียบร้อยด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีดำแบบนี้นะคะ แล้วใส่ชุดแต่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ ชุดแต่งมาแบบรอบคันค่ะ ไฟหน้าได้เดิมๆ เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ให้เรียบร้อยนะคะ และมาดูด้านข้างค่ะสำหรับด้านข้างตรงนี้ น้องใส่แม็กแบบว่าลายวัยรุ่นมากๆนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยแม็กขอบ 17 ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบิกยางใหม่แล้ว 4 เส้นค่ะสำหรับคันนี้ ไฟเลี้ยวด้านข้างมีมาให้ครบค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับปี 2019 นี้น้องมาพร้อมกับ Honda Lane Watch ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้บอกเลยเพิ่มความป้องกันหรือปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ระบบมือเปิดนะคะ เป็นระบบ keyless กุญแจค่ะ มาดูด้านท้ายน้องกันหน่อยค่ะ นี่ต้องบอกว่าด้านหน้าว่าสวยแล้วใช่ไหมคะ ด้านหลังเท่มากเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเรามีใส่สปอยเลอร์ด้านหลังให้แล้วค่ะ แล้วนี่ค่ะ ชุดแต่งที่นุ้ยบอกนะคะ ว่าจัดเต็มมาให้ลูกค้าจริง ๆ ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยอีก มาดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่า Civic FC นะคะเขามาเป็นรถ city car นะคะ ก็คือห้องเก็บสัมภาระจะค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ และที่สำคัญค่ะคันนี้นะคะ เรายังมีถาดรองท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ ไม่หมดค่ะลูกค้าค่ะอยากให้เห็นในส่วนของเครื่องมือแม่แรงชุดลากจูง และยางอะไหล่ค่ะ ต้องบอกว่าซื้อรถที่ร้านแตงโมคาร์ของเรานะคะ จะได้ทุกอย่างครบๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ และเรายังมีในส่วนช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าห้องเก็บสัมภาระกว้างมากๆค่ะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยนะคะ มาถึงออปชั่นภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัวบอดี้สีดำนะคะ น้องก็จะต้องมากับเบาะสีเบจหรือสีครีมนั่นเองค่ะลูกค้าขานะคะ ต้องบอกว่าเบาะตัวนี้นะคะ มีเป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยสำหรับคนนั่งนะคะ คนขับด้านเดียวเท่านั้นนะคะ และพวงมาลัยน้องมาเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ บอกเลยค่ะว่าสามารถต่อโทรศัพท์ได้ต่อบลูทูธได้นะคะ ครบวงจรเลย และคันนี้นะคะเลขไมล์น้อยมากๆ ลูกค้าค่ะ ปี 2019 กับเลขไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นไมล์แท้การันตีได้เลยจ้ะ มาดูออปชั่นด้านหน้ากันต่อค่ะสำหรับตัวจอนะคะ ตัวนี้เป็นระบบจอทัชสกรีนค่ะลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มี Honda Lane Watch ให้ไม่พอค่ะ มีกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ต้องบอกว่าชัดเจนมากๆนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยค่ะเนาะมีเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าค่ะ นี่สำหรับตัว ช่องเก็บของนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเก็บของหรือวางแก้วน้ำได้อีก 2 จุดเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้าต้องบอกว่าเนียนสวยเรียบกริบเลยค่ะ ไม่มีรอยคราบกาวแต่อย่างใดเลยนะจ๊ะอ่ะไปดูเบาะด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับเบาะแถว 2 นะคะ หรือเบาะด้านหลังนั่นเองนะคะ ตรงนี้มีที่พักแขนให้ลูกค้าด้วยแล้วเบาะก็แต่งตึงสวยๆแบบนี้เลยจ้ะใครอยากได้ Civic FC คันนี้ไปครอบครองนะคะ คันนี้นุ้ยบอกเลยนำเสนอมากๆค่ะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นใครอยากได้ปี 2019 กับราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ กู้ได้เต็มจัดได้เต็ม คันนี้ผ่อนเบาๆเพียงแค่ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปบอกอีกรอบนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่เราให้ลูกค้าในคลิปนี้ค่ะ มาถึงหัวใจหลักสำหรับคันนี้กันบ้างค่ะ ไม่ดูเป็นไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะสำหรับห้องเครื่องค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้เครื่องยนต์ 1,800 ค่ะ และที่สำคัญนะคะยังได้เครื่องเดิมๆ ไม่เคยโอเวอร์ฮอนเครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าฝาหน้านะคะมอกยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ดนะคะ ได้ฝาหน้าเดิมๆแบบนี้ เม็ดอาร์คเดิมค่ะลูกค้าค่ะ แล้วก็น็อตไม่เคยแกะ คันนี้การันตีได้เลยค่ะ ลูกค้าจะได้รถเดิมจริง ๆนะคะสำหรับ Civic FC คันนี้ค่ะ ใครกำลังตามหาหรือใครอยากได้นะคะ 559,000 บาทเท่านั้นผ่อนเพียงแค่ 10,000 บาทค่ะ ใครสนใจรีบติดต่อนุ้ยได้ที่ร้านแตงโมคาร์เลยนะคะ บอกเลยอยู่ที่ไหนก็สามารถทำไฟแนนซ์ได้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ เรายินดีบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกนะคะ ยินดีส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ เรายังมีของแถมจัดเต็มจัดจุกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ใครออกรถที่ร้านเรานะคะ อย่างน้อยๆ คุณจะต้องได้ของขวัญกลับบ้านไปคนละ 1 ชิ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะ ใครอยากได้ Civic FC ปี 2019 ไมล์น้อยเพียงแค่ 80,000 โลผ่อนเพียง 10,000 บาท ในราคาสุดพิเศษ 559,000 บาท ติดต่อนุ้ยได้ที่ร้านแตงโมคาร์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ